หนึ่งสองเอาเลย
ดูสีหน้าคนทำนะครับ
ดูสิครับสีหน้าคนทำ
กระต่ายตัวนะ
ทรงผม ไม่ดีเลยครับ
ไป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 จานมาไปจานมาครับครับครับบุกพี่
โอ้แม่ตามเนื้อ
ดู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 ถ้าเบิ้งเรื่องเก็บกระทะเหล็กมาเลย
ดูนะครับเทียบกระทะไหมนะครับดูครับ นี่ครับ เอาไม้ดู เอาไม้ดูเอาไม้ดูเอาไม้ดู ไม้ดิ ดูครับดูครับ เอาไม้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  นับ นะครับ เกือบไม่ได้แดกนะครับดูครับสีหน้าคนทำ
ดูเบิ้งใครเฮียไปแล้วเต็มเต็ม
ไข่เหียแล้วนะครับดูครับไข่เหียนะครับดูครับไข่เหียครับไข่ อันนี้คือไข่เหียครับดูครับ ไข่มันแผ่นแผ่นเล็กลงแผ่นเล็กลงเล็กลง